รถสวยปีใหม่ไม่น้อย
สวัสดีครับพี่ทิพย์ครับ
สวัสดีค่ะ
ขออนุญาตเรียกชื่อเล่นเลยน้องกันนะพี่
ได้เลยค่ะ
วันนี้นะครับพี่ทิพย์เนี่ยแวะเข้ามาเที่ยวที่โชว์รูม X Home Car จริง ๆ แล้วซื้อรถออกไปตั้งนานแล้วฮะแต่ว่าแวะเข้ามาเที่ยว ก็เลยขอพี่ทิพย์สัมภาษณ์นิดนึงนะครับ
อืม
ต้องบอกก่อนว่าทำไมผมถึงขอสัมภาษณ์รู้ไหมพี่ทิพย์เนี่ยเป็นคนแรกที่ผมสัมภาษณ์ในเรื่องของการออเดอร์ พี่ทิพย์ออเดอร์รถซีรีส์สามคันนี้ไว้จริงไหมพี่ตอนนั้น
ใช่ค่ะ ฝากให้ X ช่วยหา
อ่าแล้วนานไหมกว่าจะได้
ก็ประมาณสักเดือนหนึ่งอะค่ะ ประมาณนี้บวกลบ
ประมาณประมาณเดือนหนึ่ง
ใช่
แล้ววันที่หาได้วันแรกเลยเนี่ยแล้วพี่ทิพย์มาเห็นรถเนี่ยพี่ทิพย์เป็นไงประทับใจไหม
คือเห็นปุ๊บก็คือเอาได้เลยอะ
เอาได้เลยใช่ไหม
ใช่ เพราะว่าแบบว่ามันตรงสเปคทุกอย่างเลย สีดำเบาะแดง ชุดแต่ง M Sport คือ
อ่า
ครบกว่านี้ก็คงแบบไม่รู้จะไปหาที่ไหนแล้วอะ
แล้วแล้วสภาพรถที่ได้ไปอะรู้สึกโอเคไหม
ไม่รู้ว่าเจ้าของเก่าเขาขับยังไง คือมันเหมือนใหม่มาก
อ่า
เราดูแลยังได้ไม่ดีเท่าคนเจ้าของเก่าเขาเลยอะคือแทบไม่มีรอยสะเก็ดหินเลยด้วยซ้ำอะไรเงี้ย
ก็ พี่ทิพย์ก็บอกว่าคือได้รถที่ดีไปตอนนี้พี่ทิพย์หลังจากที่พี่ทิพย์ซื้อไปณเวลาเนี้ยกี่เดือนแล้วนะ
ก็เกือบเกือบปีแล้วนะอืม
นี่ฮะท่านผู้ชมฟังนะฮะเกือบเกือบปีแล้ววันนี้อยากจะถามอีกเรื่องหนึ่งพี่ทิพย์รู้สึกยังไงกับการบริการหลังการขายของ X Home Car ทิพย์ลองเล่าให้ท่านผู้ชมฟังนิดนึง
จริงๆก็ตั้งแต่ซื้อรถแล้วอะค่ะ ก็คือทางเนี้ยก็คือจะดำเนินการทุกอย่างให้เลย ทั้งไม่ว่าจะขอพรบใดๆหรือจะเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนเจ้าของอะไรเงี้ย คือเขาก็ทำเราแค่ไปเซ็น แล้วก็เอารถไปที่ศูนย์แค่นั้นเอง ทาง X คือดิวให้หมดทุกอย่างเลย
แล้วในเรื่องของการ service รถอ่ะ
จริงๆอ่ะที่ซื้อไปก็ยังอยู่ใน บี เอส ไอจริงๆเอาเข้าศูนย์เองก็ได้
อ่า อ่า
อ่าแต่คือด้วยความที่แบบ X ดูแลดีเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมาให้ X เอาช่วยเอาเข้าศูนย์น่ะพอเอาเข้าศูนย์ไปตารางซ่อมหรือใบเสร็จที่ออกมาคือรู้เลยว่าแบบว่าถ้าเราเอาเข้าศูนย์เองอ่ะจะไม่ได้รับการซ่อมเยอะขนาดนี้
ท่านผู้ชมครับฟังเลยนะฮะก็ต้องบอกก่อนว่าพี่ทิพย์เนี่ยจริงๆเข้าศูนย์เองก็ได้แต่ผมอะคือลูกค้าที่ซื้อผมไปผมก็บอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวผมดูแลผมเอาเข้าศูนย์ให้อะไรให้ก็ดูแลลูกค้ากันก็คือถ้าไม่ว่างไม่เป็นไรครับจริงๆแล้วซื้อรถผมแล้วใช้บริการเถอะผมให้ลูกน้องไปเอารถไปคอยดูแลเอาส่งไปที่ศูนย์คอยดูแลให้อะไรให้นะครับพี่ทิพย์ก็ยืนยันแล้วนะฮะว่า
ใช
เนี่ยฮะตามนี้เลยสุดท้ายก็อยากถามพี่ทิพย์นะฮะรู้สึกยังไงกับผมบ้าง
่ คือเคยได้ยินมาตั้งนานแล้วว่าเวลาซื้อรถกับเต็นท์รถเนี่ยจะชอบแบบว่าตาดีได้ตาร้ายเสียอะไรเงี้ยคือก็มีเรื่องเล่าเยอะแยะว่าแบบว่าบางเต็นท์ก็ไม่ดีอย่างงู้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่คือพูดเลยว่าซื้อกับเอ็กอะตั้งแต่ซื้อมายังไม่มีปัญหาเลย ไม่ว่าจะเรื่องการบริการหรือตัวรถเอง ทุกอย่างมันคือของแท้อะไม่แท้ เครื่องแท้ไม่มีการแบบว่าหมกเม็ดใดๆอะไรเงี้ย ก็เลยรู้สึกว่า เออ ซื้อรถกับเต็นท์เนี่ย ไม่เสี่ยงก็มีนะ
พี่ทิพย์ยืนยันได้ไหมว่าตอนนี้ที่ผมสัมภาษณ์อยู่เนี่ยสดจริงๆไม่มีคำถามที่ผมบอกพี่ทิพย์ไว้ก่อนเลย
ไม่มีเลย เมื่อกี้เกือบจะถามเอกแล้วว่าที่ตอบไปอ่ะ เป็นยังไงบ้าง เพราะว่ามันสดมาก มันไม่ได้มีการเตรียมสคริปต์ใดๆ คือไม่มีเลย
นี่คือคำยืนยันจากพี่ทิพย์เลยนะครับ
คือ ใช่ ไม่ไม่เตรียมเลยค่ะ สาบานได้
<laughs> เราไม่ได้เตรียมกันเลยนะครับก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณพี่ทิพย์นะครับขอบคุณมากๆนะครับที่แวะมาเที่ยวมาเยี่ยมเยียน
ค่ะ
Xhomecar แล้วก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ติดตามผมและ Xhomecar นะครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
Xhomecar เชื่อสิเชื่อสิเชื่อเอ็กซ์เชียร์